เปิดตัวแคน ลูกชายกิตติ สิงหาปัด หล่อเก่งเรียนจบม.ดังแล้ว ทายาทคนข่าวโตเป็นหนุ่มแล้ว แวดวงข่าวไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของกิตติ สิงหาปัด ผู้ประกาศข่าวคนดังคนนี้แน่นอน ซึ่งส่วนใหญ่หลายคนก็จะคุ้นภาพผ่านหน้าจอทีวีทุกวัน แต่ชีวิตเบื้องหลังกล้องของเขานั้นคือเกษตรกรตัวพ่อ ทำไร่ทำสวนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ส่วนชีวิตครอบครัวก็ได้แต่งงานกับภรรยาและมีลูกด้วยกันสองคน และล่าสุดหนุ่มแคนลูกชายคนเล็กของคุณพ่อกิตติก็เรียนจบปริญญาตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากคณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งคนเป็นพ่อก็ได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของลูกชาย ทั้งนี้หนุ่มแคนยังได้บอกผ่านไอจีอีกด้วยว่า ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆเด็กเรียนไม่เก่งคนนี้เสมอมา ไม่ว่าจะทำให้กลุ้มใจมากแค่ไหน สัญญาว่าลูกคนนี้ หลานคนนี้จะรีบทำงาน หาเงินมาชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น